นี่เป็นตัวอย่างคลาสพัฒนาสมององค์รวมสำหรับลูกน้อยวัย 4 ปีที่ COPEL ซึ่งสำหรับเด็กในวัยนี้นั้น น้องๆ โตพอที่จะเข้าโรงเรียนได้แล้ว COPEL จึงได้คิดค้นกิจกรรมที่น้องมีความโดดเด่น และทักษะไหนที่ควรพัฒนาเพิ่มเติม ซึ่งคุณครูจะโฟกัสกับทักษะที่น้องต้องพัฒนามากขึ้นในคอร์สถัดไป ในขณะที่เพิ่มความท้าทายให้ทักษะที่น้องทำได้ดีนั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ คุณครูจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ เราจะใช้เวลาประมาณ 60 นาที ตัวอย่างเช่น Memory เป็นการฝึกความจำ ซึ่งเกี่ยวกับการพัฒนาสมองซีกขวา โดยเรามีกิจกรรมที่เสริมสร้างความจำที่มีความหลากหลาย และซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เพื่อช่วยให้น้องๆ มีสมาธิและฝึกความจำได้ดีมากยิ่งขึ้น และท้าทายความสามารถในการโฟกัสและ recall ความจำระยะสั้นกลับมาในระยะเวลาอันสั้น Problem Solving ในการพัฒนาสมองซีกซ้ายของน้อง ด้านความคิดวิเคราะห์ การแก้ไขปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ การรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก การที่น้องๆ จะต้องหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆ ก่อนที่จะได้รับคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ทำให้น้องๆ สนุกกับการสร้างวิธีการแก้ไขที่แตกต่าง ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นต่อทุกช่วงวัยของชีวิต และเรียนรู้การรับมือกับความท้าทายของชีวิตได้อย่างมั่นคงในอนาคต Self-regulation จะฝึกให้น้องๆ ตระหนักรู้และมีความยับยั้งชั่งใจในตนเอง เพื่อส่งเสริมให้น้องๆ รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร และจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไร โดยคุณครูจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกให้น้องๆ รู้คิด รู้รับผิดชอบ ว่านี่ฉันกำลังนึกคิดและทำอะไรที่จะส่งผลร้ายกับตัวเองและผู้อื่นอยู่หรือเปล่า เมื่อมีอะไรมาทำให้ไขว้เขวจะยับยั้งชั่งใจได้ และรู้ว่าควรจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร 10 Basic Concepts กิจกรรมนี้จะมีความหลากหลาย และซับซ้อนขึ้นเป็นอย่างมาก หลังจากที่มีการปูพื้นฐานให้น้องมาตั้งแต่เด็กๆ น้องจะสามารถเข้าใจการนับได้อย่างถ่องแท้ เรียงลำดับเหตุการณ์ได้ อ่านเวลา หรือแม้กระทั่งเข้าใจเรื่องเงินมากขึ้น ผ่านกิจกรรมอันหลากหลายที่มีใน COPEL ซึ่งกิจกรรมหนึ่งๆจะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาที เนื่องจากน้องอายุ 4 ขวบนั้น ยังมี Short Attention Span อยู่ที่ประมาณ 5 นาทีเท่านั้น เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการเรียน และน้องๆโฟกัสณช่วงนั้นๆ กิจกรรมจึงถูกกำหนดให้ใช้เวลาเพื่อให้เหมาะสมกับ Attentive Span ของน้องๆ ค่ะ หากผู้ปกครองท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเราตามสาขาที่ขึ้นไว้ เพื่อทำการทดลองเรียนได้เลยนะคะ